โรงเรียน แต่เลขาอัจฉริยะบอกว่าลงที่นั่นกว่าจะรถติดกว่าจะเข้าโรงพยาบาลอาจจะใช้เวลานานกว่าอีกนะครับ วันนั้นเพื่อรองรับการส่งผู้ป่วยในบนตึก แต่ที่ระยองยังส่งไม่ได้เนื่องจากว่า ในโครงสร้าง ซึ่งผมว่าเขาประสานกับทางท้องถิ่นไปแล้ว นะครับหลังจากที่เราไปซ้อมที่เกาะสีชัง ปกติโรงพยาบาลที่แท้ซ้อมรับผู้ป่วย แล้วก็หอไปรับ ซึ่งฝรั่งก็มาถามฝรั่งที่มาเที่ยวมาถามแล้วก็ทำอะไรบุญ และเป็นซึ่งระบบ หมายถึงว่าเป็นเรื่องระบบที่เราจะวางไว้สำหรับคนทุกคน นะครับ
กระจัดกระจายเยอะนะครับงั้นเราการประเมินเราจะประเมินผู้ป่วยรอบกับทีมแรกที่ถึงเนี่ยครับในห้องหอผู้ป่วยให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเอาคนไข้ออกมา
ก็คือหนึ่งคนไข้เนี่ยเราสงสัยว่าหนึ่งมีการบาดเจ็บที่ศีรษะแน่ๆนะครับ สติก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็คือเริ่มสกอร์อาจจะเริ่มไม่ดีเพราะฉะนั้นเลย on แมทแบ็กให้นะครับแล้วก็ เริ่ม on สัญญาณทุกอย่างนะครับ นะครับแล้วก็ออกซิเจนในที่เท้า ยกครับยกยกยกเลยยก
วางช่องไหน อันนี้วาง
สวัสดีครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยมันมีมันมีห้อง cargo ใช่ไหม
ไม่ไม่เกี่ยว
หลังหลังก่อนนี่มันมีห้อง
ผมไม่เกี่ยวเพราะว่า ทำงานยากจะเกี่ยวก็ได้
ถ้าถ้าอย่างของ
เอาเอาก็ได้เกี่ยว
จบแล้ว